เปิดบ้านริมคลองเปิ้ลจารุณี หลุดชื่อพระเอกสามคน หลอกแต่งเข็ดรักบั้นปลายตัวคนเดียว เปิดชีวิตจริงราชินีนักบู๊ของเมืองไทยเปิ้ลจารุณี หรือจารุณีสุขสวัสดิ์กับเรื่องราวความรักที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน พร้อมเปิดเผยเคยเกิดเหตุในอดีตที่ทำให้ขาไม่รู้สึก และเคยไม่อยากอยู่แล้วถึงสามครั้งซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันดีสำหรับเจ้าของฉายาดาราทอง ราชินีจอเงิน หรือราชินีนักบู๊อย่างเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เพราะเธอคือนักแสดงสาวที่เรียกได้ว่าเป็นดาวค้างฟ้า แถมในอดีตยังเป็นนักแสดงสาวที่มีผลงานมาแล้วมากมาย ซึ่งบทแต่ละบทที่ได้รับล้วนเป็นบทที่ดังอย่างเช่นพจมานพินิจนันท์สว่างวงศ์จากภาพยนตร์เรื่องบ้านทรายทองซึ่งโด่งดังในขณะนั้นมากพร้อมกับได้เล่าเรื่องราวอย่างหมดเปลือก เรื่องของความรักและความฮอตในอดีต ถึงขั้นมีเสี่ยตามจีบ ซื้อของให้ทุกอย่าง โดยมีช่วงหนึ่งชีวิตเกือบได้แต่งงาน พร้อมเผยเคยอกหักจากพระเอก ชีวิตตอนนั้นเหมือนโลกถล่มทลายไปเลยทีเดียว ซึ่งความรักอีกครั้งจากคู่ขวัญในจอจนชอบกัน และคิดว่าจะเป็นคู่กัน แต่สุดท้ายโดนภรรยาของพระเอกคนนั้น ถือของดีรออยู่หน้าบ้านส่วนอีกเคสหนึ่งคือเจอพระเอกตามจีบ ชอบกันจนเขาให้แหวน แต่ดันเห็นนางเอกอีกคนมีแหวนแบบเดียวกัน ความแตกจึงรู้ว่าพระเอกคนนั้นเจ้าชู้ แจกแหวนให้กับสาวไปทั่ว ซึ่งในชีวิตด้านส่วนตัวของเปิ้ลจารุณีนั้น เธอเป็นคนจังหวัดสมุทรสงคราม ส่วนบ้านของเธอก็เป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ริมคลอง โดยบ้านของเธอนั้นเป็นบรรยากาศธรรมชาติในวิถีชาวบ้าน รอบบ้านมีสวน และมีการพายเรือสัญจรค้าขายกันไปมา